ค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆ คุณแม่ทำคลิปผ้าไหม ผ้าไหมใหม่วันนี้ค่ะ ผ้าเข้าใหม่นะคะ ผ่านไปแล้ว ผ่านไปสองวันแล้วค่ะ คลิปมือสองค่ะ พี่น้องสนใจมือสองก็ติดตามคุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีให้ค่ะ คุณแม่ต้องเดินทางไปหา คุณแม่ถ่ายคลิปเสร็จ คุณแม่ก็เดินทางไปหาผ้ามือสองค่ะ ค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วก็แอดมินเป็นคนทำงานแทนคุณแม่ค่ะ เพราะว่า YouTube นี่ค่ะ มันถ่ายคลิปไว้ได้ อัดคลิปวิดีโอไว้ได้ แล้วก็แอดมินทำแทนค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ รหัสห้าค่ะ สีธรรมชาติค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ คุณแม่จะมีของสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่ตลอดแบบนี้ค่ะ มีผ้าใหม่ผ้าเก่านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอ ความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ เขาเรียกว่าสีเปลือกไข่ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ สีเปลือกไข่ธรรมชาติค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สีเปลือกไข่ค่ะ คุณแม่นี้จะไม่ได้ไปเลือกของเลยค่ะ เขาจะจัดไว้ให้เลยนะคะ ค่ะ จัดไว้เป็นเกรดเป็นเกรดค่ะ ค่ะ ผืนนี้สีเปลือกไข่นะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ เต็ม สอง เมตร คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายค่ะ เป็นลายขอนะคะ ขอนาคค่ะ ขอแต่เป็นขอหัวพญานาคค่ะ ออกใหม่นะคะ เก็บตกมาใหม่นะคะ ค่ะ ผ้าจะออกใหม่เรื่อยๆค่ะ คุณแม่จะหมุนเวียนเอาผ้าใหม่มาเรื่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ของเข้าใหม่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นขอพญานาคนะคะ ค่ะ ขอพญานาคค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ เขียวสวยงามมากค่ะ เขียวอ่อนนะคะ เขียวยอดตองค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เขาเรียกว่าขอพญานาคค่ะ พญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ พญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ มีแต่ลายเป็นมงคลทั้งนั้นค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนแจ่มจรัสทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ คลิปนี้นะคะ อันนี้ลายร้อยดาวค่ะ เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนผืนผ้าไหมของคุณแม่นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าร้อยดาวค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้ของเข้าใหม่ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีเลยนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง นิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะสามนอนะคะ ค่ะนิ่มหนาแน่นค่ะสามนอค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเจิดจรัสทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ท่านนายอำเภอแล้วก็ ราชการต่างๆของอำเภอท่าตูมนะครับโดยเฉพาะ สาธารณสุข ก็ทาง แล้วก็จะได้
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ เป็นลายใหม่ออกมาเรื่อยนะคะ เขาจะ เก็บจากผืนนั้นลายนี้มาผสมประสานกันนะคะ พัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ การมัดหมี่นะคะ ค่ะเขาจะผสมประสานกันไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะออร่ามากนะคะ สวยนะคะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ มาดูนะคะ สวยนะคะ ค่ะ เชิงล่างก็สวยงามมากค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ ค่ะ ออร่ามากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ของเข้าใหม่นะคะ มีแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะ ค่ะ ช่างเขาจะพัฒนาการการมัดหมี่ออกไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้ ก็ประชาสัมพันธ์เตือนอสมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ก็งานขาวดำค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้งานขาวดำนะคะ โทรทักคุณแม่ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ งานขาวดำนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หน้าบริเวณ
ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ
นะครับอสมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ
ห้าสิบบาทนะครับก็อสมทุกท่านก็ ไม่ได้มีหน้าวัด อะไร
ผืนนี้ก็สวยค่ะเป็นงานดำนะคะงานขาวดำค่ะ ค่ะเป็นลายร่างแหค่ะสวยงามมากค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโอราทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ
การ
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
ความเข้าใจแล้วก็ทำความสะอาด
ค่ะสามตะกอทอมือค่ะ
ต่างๆแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับให้ความร่วมมือ ในการดูแล
ค่ะสวยค่ะคนไหนยังไม่ได้งานขาวดำนะคะโทรทักคุณแม่นะคะ
เพราะอะไร
ค่ะใส่ออกงานขาวดำค่ะลายร่างแหค่ะสวยค่ะ
เชื้อไข้เลือดออกก็จะต้องเฝ้าระวัง
ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะขอค่ะเป็นขั้นขอนะคะมีขั้นขอนะคะ ค่ะเป็นขอพญานาคค่ะขอศิลามณีค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
การให้ความร่วมมือก็จะมีในเรื่องกฎหมายต่างๆเข้ามาดูแล นั้นก็พี่น้องก็คงจะทราบนะครับในเรื่อง
ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
การให้ความร่วมมือ ก็ขอความร่วมมือนะครับของพี่น้อง
ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะเป็นหมี่ขั้นค่ะเป็นขอ เป็นนาคน้อยค่ะขอนาคน้อยค่ะ
การรับมือนะครับ ก็ให้ได้ดูแลความสะอาด ก็ย้ำนะครับสำหรับอสม
ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวยอดตองค่ะเป็นดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ค่ะท่านยาไปฝากคุณแม่ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญสำหรับผู้ญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะค่ะคุณแม่คุณยายคุณย่าของเราค่ะเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนสิงหาคมเป็นวันแม่ค่ะ วันแม่เนี่ยค่ะสิบสองสิงหาอีกไม่ อีกหกวันก็ถึงวันแม่แล้วค่ะสิบสองสิงหานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพัน ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นลาย ลายดอกพิกุลค่ะ ค่ะ ดอกพิกุลสวยค่ะ
เหล่านั้นก็จะมีการ โดนหลอกนะครับ
ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ นี่ก็ผืนผ้าเป็นสีฟ้าค่ะ สวยงามมากค่ะ ฟ้าใสนะคะ ประตูวังค่ะ ก็ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ งานวันแม่ค่ะ วันที่ สิบสอง สิงหานี่ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆค่ะ สีฟ้า ใส่ออกบุญออกงานนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ใส่ออกงานค่ะ งานวันแม่นี่ค่ะ ค่ะ บางทีท่าน บางทีคุณแม่บางท่านก็เขาจะเชิญไปในงานวันแม่นะคะ เป็นวันค่ะ บางทีก็ได้แม่ดีเด่นนะคะ เราก็เตรียมของไว้นะคะ ค่ะ ลูกค้าทุกท่านเตรียมของไว้ค่ะ แม่ดีเด่นค่ะ
การโดนหลอกนะครับ
ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ไปให้คุณแม่ดีเด่นนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนผ้าก็เป็นสีอันนี้ค่ะ เป็นสีม่วงชมพูค่ะ เป็นลาย ลายลิซ่าค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายลิซ่าค่ะ ลายบันไดนาคก็เรียกค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นงาน ผืนผ้าเป็นสีม่วงชมพูค่ะ ลายบันไดนาคค่ะ ลายนิลิซ่านะคะ ค่ะ สวยทุกผืนค่ะ ลายลิซ่าค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ มองหาผ้าสวยๆนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ช่วงนี้ เดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่ให้ของขวัญสำหรับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ วันแม่ค่ะ ค่ะ เดือนนี้เป็นมอบมอบของขวัญให้กับคุณแม่ของเรานะคะ ค่ะ ลูกๆที่ดูอยู่นะคะ มองหานะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ฝากคุณยายคุณย่าคุณแม่ของเรานะคะ ค่ะ นี่ก็งานดำค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็โทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีอันนี้ค่ะลาย ค่ะลายลายเต่างับ ใช่ไหมลายเต่างับค่ะ ค่ะเป็นพื้นผ้าเป็นสีส้มค่ะเป็นสีอิฐนะคะ ค่ะสีอิฐสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะทำให้ผิวหวานแหววเลยค่ะผิวสวยโดดเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นสีอิฐนะคะสวยงามมากค่ะออร่ามากค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ของคุณแม่นี่จะนอสามนอนะคะหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นเงางามมากค่ะผ้าไม่ได้อาบน้ำยานะคะแต่เป็นผ้านิ่มแล้วค่ะคุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะผ้าราคานี้จะไม่ได้อาบน้ำยาแต่มันเป็นผ้านิ่มแล้วค่ะท่านอยากให้ผ้านิ่มผ้านุ่มนะคะแช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณสิบนาทีค่ะแล้วเอาขึ้นมาตากในร่มรีดค่ะเป็นเงางามมากค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะไม่ต้องรอให้คนขายอาบน้ำยาให้นะคะถ้าอาบน้ำยาเขาก็ อาบน้ำยาก็ปรับน้ำยาผ้านุ่มนี่แหละค่ะมันก็จะ มันก็จะอัพราคาขึ้นไปอีกค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มของบ้านเรามีทุกคนนะคะมีติดบ้านทุกหลังคาบ้านค่ะปรับผ้านุ่มค่ะแช่เลยค่ะแช่ประมาณสิบนาทีผ้าจะนิ่มมากค่ะ แต่คุณแม่ว่าผ้ามันนิ่มแล้วค่ะผ้าขนาดนี้ก็นิ่มพอใส่แล้วค่ะมันไม่ใช่ผ้าแข็งกระด้างนะคะ ค่ะการพัฒนาการการทอผ้าไหมเขาจะทำ พัฒนาการขึ้นไปดีเรียบร้อยค่ะเพราะว่าการย้อมไหมเนี่ยค่ะเขาจะใส่น้ำ ใส่น้ำยาให้เนี่ยให้ผ้าสลวยค่ะคุณแม่สอบถามแล้วค่ะเขาจะใส่น้ำยาเวลาย้อมไหมใส่น้ำยาให้มันนิ่มให้มันเป็นผ้าสลวยค่ะมันก็นิ่มแล้วค่ะคุณแม่ค่ะลูกค้าทุกท่านค่ะไม่ต้องอาบค่ะไม่ต้องอาบน้ำยานะคะผ้านิ่มแล้วค่ะ ค่ะผ้าสวยแล้วค่ะเวลา ให้ช่างเขาตัดให้เขาก็ เขาก็ลงน้ำยาอีกค่ะมันก็นิ่มแล้วค่ะ ถ้าผ้าอาบน้ำยาคุณแม่บอกว่ามัน มันเป็นแบบว่ามันลื่นค่ะ มันลื่นมันมันนุ่งไม่อยู่เอวค่ะ อันนี้ก็ลายค่ะที่เรียกว่าจี้เพชรค่ะ ดาวล้อมจี้เพชรค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะดาวล้อมจี้เพชรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะดาวล้อมจี้เพชรค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะท่านไหนอยากได้ของสวยๆงามๆนะคะ ฝากญาติพี่น้องของเรานะคะ ค่ะดาวล้อมจี้เพชรค่ะฝากคุณค่ะ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ให้ของขวัญสำหรับญาติผู้ใหญ่ของเราคุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะเป็นวันแม่ค่ะ ค่ะวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่หลวงค่ะ ค่ะดาวล้อมจี้เพชรค่ะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่โดดเด่น คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ลูกหลานของเรามีค่ะ ลูกหลานทำให้มันจะทำให้ ค่ะ add ไลน์ค่ะ ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ ดูภาพรวมติดต่อกับคุณแม่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ แต่ภาพรวมนี้ทางช่อง YouTube ภาพนิ่ง เป็นทางไลน์ส่วนตัวนะคะ ค่ะไลน์นี้ค่ะ เป็นไลน์ส่วนตัวของเราค่ะ ลูกหลานเราทำให้ได้ค่ะ ลูกหลานเราฉลาดค่ะ เก่งมากทางโซเชียลทุกวันนี้ค่ะ ค่ะเขาทำให้แป๊บเดียวค่ะ ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะ โดดเด่นตลอดนะคะ ดอกกระเจียวเนี่ยค่ะ ค่ะ คุณแม่ว่าสวยค่ะ ดอกกระเจียวสวยแบบเรียบๆค่ะ ดอกกระเจียวดอกมะเขือนี่ค่ะ สวยแบบเรียบๆค่ะ ค่ะ ดอกกระเจียวก็สวยค่ะ ค่ะนิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ ลายดอกกระเจียวเนี่ยค่ะ ค่ะ สวยโดดเด่นค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะ นิ่มหนาแน่นค่ะ ผ้าสวยผ้างามค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ บางคนถามมาว่าคุณแม่คนสุรินทร์คุณแม่ทำไมขาว <laughs> คนสุรินทร์ก็ขาวก็มี คุณแม่บอก ไม่ใช่ว่าจะดำหมดนะคะ เห็นผิวเขมรผิวดำค่ะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อันนี้ก็สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ก็สีธรรมชาติรหัสยี่สิบแปดนะคะ ค่ะ สีเปลือกไข่ค่ะ สวยนวลละมุนละไมค่ะ สีเปลือกไข่นะคะ สีธรรมชาติมาผืนหนึ่งนะคะ สีเปลือกไข่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สีเปลือกไข่นะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ สีเปลือกไข่นะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สีเปลือกไข่ งามมากค่ะ งามละมุนละไมนะคะ ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ค่ะ พวกสีธรรมชาติมันจะออกนวลๆแบบนี้แหละค่ะ เรียกว่าสีเปลือกไข่นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะขอท่านให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน บุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ